ที่เด็ด นี่เลยครับ อื้อหือ แพ้แว่ จะเป็นคือไห้หน่อยเนาะ มีท่านผู้ชมคอมเมนต์มาขอเมนูสุกแนวสั่นเอาเฉพาะชิ้นส่วนต่างๆที่มันเฮ็ดสุกแล้วมันแซ่บนะครับเนาะลิ้นก็มีนะครับท่านผู้ชมพูดอะ เบิ่งน่องลายครับ อาราเบ้นึงเลยเป็นตับเป็นตับเลยครับน่องลายอยู่ร้านใส่ได้น่องลายขาหนานะครับเด้อ รอบนี้มันเป็นงัวสามตัวเนาะครับเนาะ เลยได้ส่งได้หลายแน่จังหน่อย รอบเย็นครับวันนี้ลงเยอะเลยครับ อืม ขาหน้ามันสิไล่หลีครับ นี่ปลาทุกท่านผู้ชมเบิ่งนี่ครับลายมันสีงามแบบนี้เลย อ่าใส่ผสมกันไปอันละเล็กละน้อยครับ ประมาณนี้ครับน่องลายครับส่วนแรก แต่ละตอนสิหน้าตาประมาณนี้แหละครับไล่ไล่ไล่แท้แน่นอน นี่ครับ นี่วันนี้เขามีงัวมาสามตัวได้ลิ้นมาสามเหงาเพื่อนครับนี่ครับเอานี้เลย เมนูสายเบิร์นนะครับ ชึบ ชึบ นี่ครับปาดเอาทั้งเลาะเอาขางมันออกนี่ก่อนครับ มองนี้มันสิแข็งกับหยาบ เอาออกซะก่อน อยากให้ ข้างในมันยังสดอยู่ก็เลยบ่ได้ลวกบ่ได้เผานะครับเนาะหั่นเลาะออกแบบนี้เลย ข้างนอกมันสิเป็น มีพังผืดมีหนังหุ้มอยู่ครับเนาะ เราต้องเอาออกซะก่อนครับส่วนนี้มันสิหยาบ นี่ครับ บอกเลยว่าจะเป็นประมาณนี้ครับข้างในมัน ดูข้างในครับไข่หะหลำเป็นยังไงเดี๋ยวจะผ่าให้ชมนะครับ ฟืบ นี่ครับเหลืองอุยหุยครับคือกันแล้วก็ไข่ไก่ไข่เป็ด ใส่ไปพอสำนึงครับเอาผสมผสมกันไปหลายๆส่วนครับ นี่ครับถ้านี่เป็นส่วนของบกบกนะครับเนาะ นี่ครับบกบก ใส่ไปด้วยครับ บกบกนี่เรียกได้ว่าเป็นส่วนเดียวในตัวงัวที่บ่มีความเหนียวเลยครับมันสิปุดปุดกึบกึบไปเลยครับ เอามาเฮ็ดแนวกินเนี่ยโอ้แซ่บแท้เด้นี่ ที่เด็ดเลยล่ะบักกระบกกระบก ใส่ไปจัก สองหมาก อันนั้นก็ตามด้วยนี่ครับหนอกครับท่านผู้ชม นี่ครับหนอกอันนี้บ่าวบอยพาไปแล้วครับไปสิตีอยู่ท่านผู้ชมเบิ่งบ่ได้ตีได้แต่เสือเด้หนอกก็ตีได้คือกันครับ คุณนะ นะครับ เป็นไง เป็นไงครับ มันหยาบหยาบ สวยงามเลย เดี๋ยวสิเลือกเอาแตะมองมันๆนี่เลยครับไปใส่ มันสิบ่คือเสือนะครับเด้อเสือสิเป็นเนื้อติดมันส่วนนอกนี่สิเป็น เอ่อเนื้อแทรกมันครับผมมันแทรกเนื้อครับผมนี่มันสิอยู่นำกันเลยทั้งมันทั้งเนื้อเลยแทรกกันอยู่ครับ นี่ครับ บ่แยกจากกันเป็นประสานประสานกันอยู่ครับ โอ้ส่วนนี้ก็จะเป็นคือให้หน่อยเนาะ หั่นไปนำครับเล็กๆน้อยๆครับผม ปนๆกันไปครับ อ้าว ต่อไปเป็นในส่วนของเสือร้องไห้นะครับ นี่เลยครับ เหลืองอุ้ยหุยเลย โอ้โหสดแห้งเหนียวติด ถาดอึ๊บ นี่ครับ เสืออยู่ร้านนี่บ่าวบอยสิเลือกออกมาเฉพาะส่วนที่มันมีบักพร้าวนะครับเด้อ นี่ครับ มาแหวกสู่เบิ่งครับท่านผู้ชม นี่ครับ เอานี่ละ ที่เด็ดเฮาต้องตีเสือสู่ท่านผู้ชมเบิ่งครับที่เด็ด นี่เลยครับ แพร่แว่ผ้าว่า ผ้าซ่านี่เลยครับสวยๆเลยครับโอ้งามแห้งมื้อนี้ เบิ่งมันมันอ่อนกับมันแข็งปริมาณเท่าๆกันนี่ที่ว่าที่เด็ดเลยครับอย่างแจ่มเลย นี่ครับสดๆนะครับดึงๆๆๆเลยครับ มาเอาไป มองมันมีแบบพร้าวไว้ละใส่น้ำ นี่ครับติดเทิงมะพร้าวติดเทิง มันอ่อนมันแข็งเทิงเนื้อไปนำกันนี่ครับจังแซ่บ อย่างละเล็กละหน่อยครับ มันรวมๆกันไป มันจังค่อยแซ่บ อ่า นะครับต่อไปเป็นในส่วนของทางเครื่องในแล้วครับ ตับครับท่านผู้ชม ตับอ่อนตับย่อนนี่ครับ ใส่ไปด้วยครับ โอ้รวมของแซ่บเลยมื้อนี้ รวมของอร่อยเลยโอ้สดๆครับใส่ปิ้ง ตอนบักโคโลรส เอาครับถ่ายคลิปสำนี้พ่อที่เหลือจงมาให้ลูกค้าพี่น้องท่านผู้ชมผู้มายามมาเยี่ยม เอาไข่หลังครับ ไข่หลังหัวใจครับ อย่างละนิดละหน่อยครับ หั่นผสมผสมกันไปครับปลาหมึกก็มีเลยท่านผู้ชมนี่ครับปลาหมึกงัวหรือว่าหลอดหัวใจใหญ่ครับหลอดหลอดเลือดแดง ที่ติดกับขั้วหัวใจนะครับ ตัวมันเองก็เป็นขั้วหัวใจได้แหละ อ๋ออันนี้เฮาฟาวเฮ็ดครับเดี๋ยวมีลูกค้าเขาแล้ว เฮาสิ บ่มีเวลาลืบมันครับอันนี้จังเดี๋ยวค่อยไปลืบออก ตอนนี้มาสู่เบิ่งก่อน นี่ครับหั่นออกจะเป็นแว่นๆวงๆคือกันกับหมึกกล้วยแหละครับนี่ เท็กเจอร์มันก็คือกันครับกรุบๆกรอบๆนะครับเนาะ ยำนี่กรุบๆปุดๆครับผม นี่เลยครับใส่ผสมผสมกันไปครับ นอกจากนั้นในส่วนของดอกจอกคะน้าสามสิบกีบก็มีมากครับผมโอ้เหลืองอุ้ยหุยครับท่านผู้ชมมื้อนี้ สียางแจ่มเลย พูดนะคะน้าก็ได้ เขียวอุ้มทุ่มเลยครับ บาดไปน้ำกัน นี่ นะครับปาดไปน้ำกัน สามสิบกีบงามงามพูดอะ สีสันแบบแจ่มเลยเป็นจุแซ่บให้ พูดนะครับโอ้ อันนี้เป็นบางส่วนบางตอนนะครับเด้อท่านผู้ชมยังเก็บไว้อีกหลายครับอันนี้เขาเอามาเฮ็ดเป็นรอบๆไปเนาะครับคันออกมาวางเบิด มันสิไหม้เนาะครับเนาะมันสิไหม้มันสิแห้งมันสิบ่แซ่บครับผมก็ต้องมีบางส่วนที่ต้องเก็บไว้นํครับ เลยครับหั่นไปนำกันครับ อย่างละนิดละหน่อยนะครับ ผสมปนเปไปครับ คะน้าครับ กรุบกรุบกรุบ โอ้หลายส่วนแห้งยังบ่ทันเบิดเด้ท่านผู้ชมยังมีใส่ครับ นี่ครับใส่อ่อนนะครับเนาะหวานๆเลยแหละครับนี่ ชึงอ๋อ อันละหน่อยละเล็ก ปนกันไปครับ มันเป็นแว่นๆไปถือความร้อนถือขัวสุกแล้วนี่ ให้ก็มักกะโรนีไปเลยนะครับนี่ปีนพระลานพิลินลงหม้อเลยครับ สารพัดชิ้นส่วนเลยครับ แต่มื้อนี้สิบ่ได้ใส่สะโพกโบกดากนำเลยครับเด้อเอาแบบเปลี่ยนบรรยากาศครับ ใส่ใบมะกรูดซอยลงไปนำครับ หอมๆตัว เมนูนี้ทำสุกนะครับ ขัวเฮาไอ้ขัวใส่กันกับ เพียพร้อมครับนี่ครับ เพียต้มแล้วนะครับเด้อต้มแล้วกรองแล้วครับ ทำกับข้าวได้เลยอ้าวประมาณนึง มีเพียแล้วก็ใส่เลือดพร้อมครับมันยังเข้มข้นดีครับ นี่ครับ อันนี้เป็นเลือดโค้งนะครับเด้อนี่โอ้ผู้ใดมักก้อยแบบวุ้นๆนี่ที่เด็ดเลยแล้วครับนี่ ชึบ บึ้มลงไปจังซี่เลย จักจักหน่อย ก็เป็นตอนไผตอนมัน คั่วครับผมคั่วไฟแห้งๆนะครับเด้อเอาแบบพอมันสะดุ้งสะดุ้งนี่ครับ แต่แนวสุกง่ายอยู่ครับอยู่ในนี่ เอาให้เซาแดงนี่ก็ใส่ได้แล้วครับนี่ เมนูนี้ก็สิล้างหม้อยากแน่หน่อยนะครับเด้อติดหม้อครับเลือดติดหม้อนี่ออกยากหน่อยอยู่ อยู่ร้านนี่ใส่หม้อแบบ แปดสิบเก้าสิบใบเลยครับคือหนึ่งเมนูต่อหนึ่งหม้อเลยครับบ่ได้คนต่อกันเลยครับ จานหนึ่งกับหม้อหนึ่งจานหนึ่งกับหม้อหนึ่งไปเลยครับ แห้งขัวว่าไม่แห้งแห้งเลยครับแห้งขัวน้ำแห้งออกมาครับพุทธะ เบิ่งน้ำรสมันออกมาจากไอ้เลือดก้อนนะครับเนาะนี่สังเกตว่าเลือดก้อนเฮาสิยุบแล้วครับข้นสุดๆเลย เอาหมอดไฟ ไปปรุงรสกันเลยครับ นี่ครับไอ้ทวนๆเลยสำหรับเครื่องปรุงของเฮาก็นี่ครับขาดบ่ได้ครับบีแซ่บบีนัวบีงัวแท้ๆครับท่านผู้ชมต้องซอยถี่ดีดองเท่านั้นนะครับเด้อขมจนย่างเด้าครับผมนี่เลยมีแบบบรรจุขวดสามารถส่งต่างจังหวัดได้ครับดองแล้วครับพี่น้องท่านผู้ชมที่สนใจอยากได้ไปปรุงอาหารก็ทักเข้ามาในเพจได้นะครับเด้อเพจอ้ายบอยเด้อครับผมเดี๋ยวจะมีแอดมินคอยตอบนะครับเนาะ นี่เลยครับหนึ่งขวดสองร้อยมิลลิลิตรขมจนอย่างเด้าเลย นี่บีแล้วก็ตามด้วย ผงนัวครับผม เนี่ยมักกะใส่บ่มักกะบ่ใส่เด้อครับเด้อ น้ำปลาครับ ชืบชืบมันสุกแล้วมันคายน้ำใส่หลายคือตอนดิบบ่ได้เด้อครับเด้อน้ำปลาเนี่ย จากนั้นก็คนครับ คนให้ชูรสละลายซะก่อน จั่งค่อยใส่บักพริกข้าวคั่ว ผงชูรสละลายสิพาหมู่แซ่บตัวมันบ่มีรสชาติในตัวของมันเด้ผงชูรส แต่ว่ามันเป็นตัวที่เฮ็ดให้เรารับรสอาหารได้หลายขึ้น ให้เป็นพาหมู่เครื่องปรุงชนิดอื่นให้มัน เด่นชัดขึ้นครับมีรสชาติเด่นชัดขึ้น นี่เพราะฉะนั้นต้องให้เพิ่นละลายซะก่อนครับ ละลายแล้วก็ตามด้วยพริกป่นเลยครับ นี่ครับ ข้าวคั่วครับ อ๋อจักหน่อยน้ำมันไหลใส่ข้าวคั่วจะเป็นโอตัวดี นี่ครับโคเล่เข้ากันครับโอ้ย เข้มข้นครับ ก็คือตั้งเมนูมาอย่างไรล่ะครับพี่น้องท่านผู้ชมที่มาร้านอยากชิมเมนูนี้ก็ มันบ่มีอยู่ในใบเมนูนะครับเด้อเอาคลิป หรือว่าเอารูปภาพที่แคปไว้สู่ น้องพนักงานเพิ่นเลยครับ ให้เพิ่น เขียนเข้ามานะครับเนาะเดี๋ยวบ่าวบอยจัดให้ครับเอาเมนูคือในคลิปบางสิ นี่ครับใส่หอมครับบัดนี้อยู่ร้านหอมก็ซอยเอาจานต่อจานเป็นจังซี่เลยเด้อครับเด้อส่วนหัวนี่เราบ่ได้ใส่ครับไว้ใส่ต้มใส่แกงใส่อ่อมนะครับเนาะเอาแต่ใบล้วนๆเลยครับ นี่ครับอาหารอยู่ร้านก็เลยซ่าแหน่หน่อยครับเป็นเนื้อเป็นหยังเราก็บ่สับไว้เด้อครับเด้อซอยเอา จานต่อจานออเดอร์ต่อออเดอร์เลยครับ ช้าหน่อยอร่อยแน่นอนครับ ผักหอมซอยไว้มันก็ได้แต่สีเขียวซื่อไหมมันกินหอมระเหยมันออกเบิดอโรมามันไปเบิดแล้ว เพราะฉะนั้นต้องหั่นจานต่อจานเลยครับหอมๆเนื้อก็เหมือนกันครับหั่นไว้เลือดมันก็จะไหลออกมันก็จะบ่แซ่บ ใส่ลงไป ที่เด็ด ดำคือเรือข้นๆเหนียวๆเนาะใส่จานเสิร์ฟเลยบาดนี้ ล้นจานตัวนี้จานว่าใหญ่แล้ว อื้อหือมาได้เบิดบ่เนาะเอา ป๊าดโถ สุดคักสุดคัก เหนียวข้นเลยครับ หอยหอมตบถึง เอา เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับ สำหรับพี่น้องท่านผู้ชมที่อยากมาลองลิ้มชิมรสกับเรียนเชิญนะครับเด้ออยู่ที่ร้านซอยถี่คาเฟ่ทั้งสามทั้งสี่สาขาเฮาครับผม สาขาหนึ่งกับสาขาสองที่ยังใส่ชื่อเก่าอยู่เด้อครับว่าซอยถี่คาเฟ่ครับผม สาขาหนึ่งอยู่ที่บ้านหนองสองห้องตำบลโพนงามอำเภอหนองหานจังหวัดอุดรธานีครับผม ปักหมุดในแมปว่าซอยถี่คาเฟ่ครับสิมีแผนที่นำทางไปเนาะครับเนาะเปิดตั้งแต่สิบเอ็ดโมงจนฮอดห้าทุ่มครับหยุดทุกวันพุธครับผมส่วนสาขาสองอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดอุดรนะครับเนาะอยู่ริมถนนนิตโยฝั่งขาเข้าเมืองครับก่อนที่ถึงสี่แยกบิ๊กซีวิทยาลัยสันตพลนะครับเนาะอยู่ตรงข้ามกันกับปั๊มน้ำมันปตทครับผมปักหมุดในแมป search ในแผนที่ครับว่าซอยถี่คาเฟ่อุดรธานีครับผมมีคำว่าอุดรธานีนำนะครับเด้อเปิดตั้งแต่สิบเอ็ดโมงจนฮอดห้าทุ่มครับผมบ่มีวันหยุดครับเปิดทุกมื้อเลยครับส่วนอีกสองสาขาที่กำลังสิเปิดใหม่นะครับเนาะอ่าสาขาที่สามอยู่อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนะครับเนาะอยู่ริมถนนมิตรภาพนะครับเนาะฝั่งขาสิเข้าเมืองครับผมอยู่ตรงข้ามกับโฮมฮับร้านนี้สิตั้งชื่อสิใส่ชื่อว่าบ่าวบอยซอยถี่เลยนะครับเด้อบ่ใส่ว่าซอยถี่คาเฟ่นะครับเนื่องจากมันอยู่ติดถนนสายหลักเพื่อป้องกันการ เข้าใจผิดถ้าเทียบเพิ่นคิดว่าเป็นร้านกาแฟอย่างนั้นนะนี่นี่ครับว่าคาเฟ่ครับก็เลยสิให้ใส่ชื่อชัดๆไปเลยขึ้นป้ายใหญ่ๆเลยครับเป็นการโฆษณาไปในตัวความนะครับเนาะว่าบ่าวบอยซอยถี่ครับผมชื่อนี่แหละครับ ส่วนสาขาที่สี่นะครับเราอยู่ถนนเคหะร่มเกล้าครับผมอยู่ตรงข้ามอยู่ตรงข้ามหมู่บ้านนรินทร์นะครับเราอยู่ติดกันกับปั๊มปตทครับถนนเคหะร่มเกล้าอยู่ตรงข้ามกับบิ๊กซีร่มเกล้านะครับเนาะ อ่าก็สิเปิดตั้งแต่สิบเอ็ดโมงจนฮอดห้าทุ่มคือกันครับผม ร้านนี้ก็ใส่ชื่อว่าบ่าวบอยซอยถี่คือกันครับอยู่ใกล้หม่องใดก็เรียนเชิญหม่องนั้นเลยครับพี่น้องท่านผู้ชม อ่าสาขาสามสาขาสี่ก็บ่มีวันหยุดคือกันครับเปิดทำการทุกมื้อครับผม ใกล้ที่ไหนไปที่นั่นนะครับเนาะฝากตอนพี่น้องท่านผู้ชมไว้ในเด้อครับเด้อ คลิปนี้ขอบคุณหลายๆครับสำหรับการติดตามรับชมมาจนฮอดนาทีนี้จึงได้ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังแรงแห่งใจให้กันเด้อครับเด้อแล้วมาพบมาพ้อกันใหม่คลิปหน้าคลิปรุ่นคลิปนี้ลาไปก่อนแล้วกับเมนูแซ่บๆของเฮาครับแล้วมาเจอกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ สุดยอดจัดหนักจัดเต็ม โอโยศินเลย